เอาก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมตอนที่แนะนำเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่ามาร์กนะครับเพื่อใครฟังภูมิไม่รู้เรื่องตอนที่เราเล่าเรื่องราวของเรากันนะครับผมเรื่องราวของเราใน driving empire เผื่อใครฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมตอนตอน ยี่สิบเอ็ดนาทีห้าสิบสี่วินะครับผม ใครฟังไม่รู้เรื่องมาฟังผมในคลิปนี้นะครับถ้าใครฟังภูมิไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคนะครับผมก็คือตอนนั้นเนี่ยคนที่ชื่อภูมิหรือเพื่อนผมเนี่ยเขาจะเล่าอะไรให้ฟังก็คือตอนที่ผมขอบอกก่อนว่าที่เพื่อนผมพูดว่าแซงบุญยิ่งเนี่ยนั่นคือคนร้ายในเกม Roblox นะครับซึ่งเขาสะกดรอยตามเรา คือเราเนี่ยรู้จักคนที่ชื่อว่าแซงบุญยิ่งตอนที่เราอยู่ใน map Brookhaven นะครับ แซงเนี่ยมันแต่งตัวเป็นโจร แล้วมันทำตัวไม่ดีพอเราไปเจอมัน เราก็ต้องการที่จะจับมันเข้าคุกนะครับเพราะตอนนั้นเราเล่นเป็นตำรวจอยู่ก็เล่นไปเล่นมาเราก็จับได้บ้างแล้วมันก็หนีออกไป อีกแล้วมันก็หนีไปบ้างนะครับผม แล้วเราก็ต้องจับเข้ามาใหม่แล้วหลังจากนั้นมันก็ยอมรับโทษ แล้วหลังจากนั้น เราก็ไปสวิตเซอร์แลนด์กัน ใน Roblox เราก็ขึ้นเครื่องบิน แล้วอยู่ๆแซงบูนยิ่งก็กลายมาเป็นสจ๊วตบนเครื่องบิน แล้วก็คอยมาเสิร์ฟอาหารเราเราก็งงว่ามันคือนักโทษที่เราจับไปไม่ใช่หรอหลังจากนั้นพอถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ยเราก็เรียก Grab ไปจองโรงแรม ก็เจอแซงบุญยิ่งอีกแล้วนะคะเป็นคนขับแท็กซี่พาเราไปส่งที่โรงแรม แล้วหลังจากนั้นก็จบลงครับสำหรับ map Brookhaven นะครับผมหลังจากนั้นก็เข้าสู่ map driving empire นะครับผมคือตอนนั้นเนี่ยไอ้ส้มจี๊ดของผมนะครับอ่ะก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมรีวิวไปนะครับที่ผมรีวิวส้มจี๊ดนะครับทุกคนอาจจะรู้จักส้มจี๊ดกันแล้วเนาะรถสีส้มๆนะครับโอเคเข้าเรื่องกันต่อนะครับตอนนั้นเนี่ยมีเพื่อนผมเข้ามาอีกคนนึงนะครับซึ่งเขาเป็นเพื่อนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเขาชื่อว่าวินนั่นเองนะครับผมนิสัยเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราไม่อยากเล่นกับเขาเลยนะครับผมเราก็เลยจำเป็นต้องขับรถหนีวินนะครับแล้ววินก็ไล่จี้เรานะครับผมเราก็ต้องขับหนีหนีขับแรงมากนะครับเพราะว่าไม่อยากเล่นกับเขานะครับผมขับหนีจนหม้อน้ำของส้มจี๊ดรั่วครับผมแล้วเราก็ต้องส่งส้มจี๊ดนะครับผมเราก็ต้องระบายเครื่องส้มจี๊ดก่อนใช่ไหมแล้วผมว่าส้มจี๊ดไม่ไหวแล้วเราก็เลยส่งส้มจี๊ดกลับศูนย์ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็นั่งรถกระบะของภูมิกลับศูนย์ตอนนั้นผมได้ติดต่อกับคนหนึ่งที่ผมได้ติดต่อกับคนที่จะซ่อมรถส้มจี๊ดนะครับ คนที่จะซ่อมรถส้มจี๊ดให้ผมนะครับ คือซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมคุยกับเขาว่าจะให้มาช่วยซ่อมหม้อน้ำที่รั่วของส้มจี๊ด สรุปพอเขามามันคือแซงบุญยิ่งครับ คนที่ผมติดต่อคือแซงบุญยิ่งครับ ซึ่งผมไม่รู้ตัวเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเครื่องให้ผมนะครับผม แล้วก็เขาก็เปลี่ยนเครื่องหม้อน้ำเปลี่ยนอะไรให้ผมหมดเลยนะครับผม แล้วก็มาเก็บตังค์จากผมหนึ่งแสนบาทนะครับ แล้วก็บอกว่าให้โอนเงินเข้าไปที่ธนาคาร driving empire นะครับ นี่ในเพลงนะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับว่าที่แพงขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่ารถของผมมันแพงมากครับ ค่าค่าใช้จ่ายก็เลยแพงไปด้วยเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยพอผมเปลี่ยนเครื่องเสร็จ ก็ ออกแมปไปครับ เพราะว่าแบตผมจะหมด แล้วผมก็เรียกภูมิให้แอบไปดูว่าแซงบูนยิ่งเนี่ยมันทำอะไรตอนนั้น แซงเนี่ยครับผมน่าจะคิดว่าพวกเราออกแมปไปแล้วเนาะ แต่ภูมิยังแอบดูแซงอยู่นะครับ แซงบูนยิ่งอยู่ว่าไปทำอะไรที่หน้าเคาน์เตอร์ไม่รู้นะครับ แล้วภูมิก็บอกว่ามันพิมพ์ในข้อความว่านี่ครับเงินหนึ่งแสนผมไปก่อนนะ หลังจากนั้นภูมิก็มาบอกผมว่าผมก็เลยผมก็ภูมิหลังจากนั้นภูมิก็มาบอกผมนะคะ ผมก็เลยคิดว่านั่นจะเป็นนั่นผมว่านั่นน่าจะเป็นเงินหนึ่งแสนที่เราเปลี่ยนเครื่องหม้อน้ำเครื่องยนต์แน่นอน หลังจากนั้นเนี่ยภูมิก็แอบขับรถตามแซงบูนยิ่งไปนะครับ แล้วแซงบูนยิ่งเนี่ยก็ยืนทำอะไรไม่รู้อยู่ตรงหน้าไฟแดงนะครับ แล้วก็ออกแมปไปจบในวันที่หนึ่งนะครับของ driving empire นะครับผม โอเคนะครับผมเริ่มวันที่สองของ driving empire นะครับ ผมเล่นกับภูมิเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราไม่ได้เอาส้มจี๊ดมาขับแล้วเพราะว่ากลัวดวงจะซวยอีกนะครับ เราก็เลยเอาเจ้าหนูแดงมาขับนะครับ เจ้าหนูแดงเนี่ยคือรถคันหนึ่งของผมนะครับ ตอนนั้นก็เล่นกันปกติครับ แล้วผมก็หนี แล้วไม่ผมไม่ใช่หนีดิ แล้วผมก็ไปชาร์จไฟฟ้าเจ้าหนูแดงครับ คือเจ้าหนูแดงเนี่ยเป็นรถที่ต้องเติมทั้งน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้า ซึ่งผมเติมน้ำมันไปแล้วเหลือเติมไฟฟ้าครับ ก็เลยมาเติมไฟฟ้า แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็ไปนั่งรอที่โชว์รูมนั่งกินกาแฟกันนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนนึงนะครับผม มีใครไม่รู้นะครับ ปรากฏขึ้นมาในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผม นั่นก็คือแชร์สองหนึ่งแปด ซึ่งผมไม่รู้จักเขาเลยครับตอนนั้น เลย คือคือผมไม่รู้จักเขาเลยครับ และผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นลูกน้องของแซงบูนยิ่งนะครับผม แบบเหมือนแซงบูนยิ่งสั่งให้มาแทนเขานะครับแสงสั่งให้มาตัวแทน แบบว่าเหมือนตัวแทนแซงบูนยิ่งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้จักเขาเลยเนาะ แล้วเขาก็มายืนตรงด้านหลังของเจ้าหนูแดงนะครับผม คือเขามายืนอยู่ตรงหลังเจ้าหนูแดงของผมนะครับผม แล้วเขาก็เจาะถังไฟฟ้า แล้วก็ออก แล้วหลังจากนั้นเขาก็วิ่งหนีออกมาครับ จากเจาะถังไฟฟ้าแล้วเขาก็วิ่งหนีออกมาพอเราเห็นเขาอะครับ spawn รถแล้วขับหนี คือเขาหนีแล้วเขาจะ spawn รถขับหนีไปนะคะผมคือตอนนั้นรถผมใช้ไม่ได้ก็เลยใช้รถกระบะของภูมิขับตามไล่จี้ไปนะคะผมซึ่งภูมิเนี่ยไล่จี้จนรถของแชร์สองหนึ่งแปดเนี่ยชนจังๆที่กำแพงนะคะผมแล้วเขาก็ออก map ไปนะครับหลังจากนั้นภูมิก็พาผมกลับไปที่โชว์รูมที่เดิมเพื่อกลับไปดูว่าเจ้าหนูแดงของผมเป็นอะไรไหมสรุปคือถังไฟฟ้าแตกครับแล้วผมก็เซ็งมากๆเลยโกรธมากๆนะครับผม ผมก็เลยเอารถนะคะไปซ่อมที่ศูนย์นะครับผมแล้ววันที่สองก็จบลงครับ ไปครับผมต่อไปเข้าสู่วันที่สามตอนนั้นผมอยู่บ้านกับภูมิครับ แล้วมีคนนึงปรากฏขึ้นมาในแมปชื่อว่า ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ ครับ ซึ่งเราไม่เคยเห็นเขาเลยครับแล้วเขาก็บุกขับรถมาบุกถึงหน้าบ้านเราครับ พวกเราก็เลยไปเคลียร์กับเขานะครับผม หลังจากนั้นเขาไม่สนใจอะไรเราเลยครับไม่สนว่าเราพูดอะไรเขาไม่สนใจที่เราพูดเลยครับหลังจากนั้นเนี่ย ภูมิก็เข้าไปในบ้านแล้วผมก็และภูมิก็เข้าไปในบ้านแล้วหลังจากนั้นผมก็กดออกจากบ้านนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเขาบุกมาถึงหน้าบ้านผมเลยนะครับบุกมาถึงหน้าบ้านแล้วพวกเราก็เคลียร์กับเขาหลังจากนั้นเนี่ยเขาไม่สนอะไรเลยเขาคือเขาบุกเข้าไปในบ้านผมเลยนะเขาเข้าไปในบ้านผมเลยแล้วภูมิเข้าไปในบ้านเสร็จ คือภูมิเข้าเข้าตามไปเพื่อที่ว่าจะเข้าไปห้ามนะครับผมจากนั้นผมก็กดเอาบ้านออกนะครับเพราะว่าผมรู้แล้วว่า มันต้องปล้นบ้านผมแน่นอนก็เลยกด delete บ้านออกไปก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยพอเรา delete บ้านเสร็จเขาพยายามจะวิ่งหนีนะครับผมก็ไล่ตามเขานะครับผมจนเขาเอาออกแมปก่อนผมก็เซ็งเลยจะจับได้อยู่แล้วนะครับผม โอเคครับผม คือพอเขาออก map ไปแล้วนะ ไอ ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ พอเขาออก map ไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นประมาณสิบนาทีถัดมาเนี่ย ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ เนี่ยก็เข้ามาใน map อีกรอบนึงครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เข้ามาเขาเขาเข้ามาบอกเรานะคะผมว่าเขาเป็นคนดีเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะคะผมแต่ว่าเขาโดนแซงบูนยิ่งสะกดรอยตามเขาอยู่ โอ้โหพีคในพีคครับผม เขาเลยต้องทำแต่ แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้จะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้สะกดรอยตาม ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ แล้วนะครับผม คือที่หมายถึงว่าเขาต้องทำแบบนั้นเขาหมายถึงว่าที่เขาต้องทำตัวไม่ดีเนี่ยเพราะว่าแซงบูนิ่งเนี่ยสะกดรอยตามเขาอยู่นะครับผม เขาก็เลยต้องทำทำตามคำสั่งแสงบูนิ่งแต่ตอนนี้เนี่ยแสงบูนิ่งไม่ได้สะกดรอยตามเขาแล้วเขาเลยมาบอกความจริงกับเรานะคะผมว่าความเขาบอกเขามาบอกความจริงกับเรานะคะผมว่าเขาเนี่ย เขาเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดีนะคะเขาเป็นคนดีนั่นเองเนาะและหลังจากนั้นเขาก็แถมแถมเขาก็บอกว่าแชร์สองหนึ่งแปดเนี่ยคือพี่ชายของเขาครับโอ้โหพีคในพีค พี่ชายของเขาคือแชร์สองหนึ่งแปดที่มาเจาะถังไฟฟ้าเจ้าหนูแดงของผมนะคะผมคือพี่ชายของเขาเองซึ่งเป็นพี่ชายของ ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ นะคะผมเขาก็เอ่อ ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ ก็บอกว่าแชร์สองหนึ่งแปดเนี่ยเป็นคนดีเหมือนกัน อ่าเขาเป็นคนดีเหมือนกันเขาก็ได้ขอโทษพวกเรานะคะผมแล้วแต่เขาเอ่อ ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ ก็ขอโทษเรานะคะผมแต่อยู่ๆเขาก็บอกว่าพี่เขาอะครับผมไม่ได้มาขอน่าจะไม่ได้เขาเขาน่าจะไม่ได้มาขอโทษ เพราะเขาตาย โอ้โห เอาละทุกคนเริ่มสนุกแล้ว สาเหตุที่ตายคือโดนยิงทิ้งพี่เขาบอกนะครับ ที่โดนยิงคนที่ยิงนั่นก็คือแซงบูดอิงโอ้โห เกินปุยมุย สาเหตุที่ สาเหตุที่ยิงแชร์หนึ่งสาสาเหตุที่แซงบุญยิ่งยิงนะครับ ที่สาเหตุที่แซงบุญยิ่งยิงแชร์สองหนึ่งแปดนะครับ ก็เพราะว่าที่ที่ฆ่าแชร์สองหนึ่งแปดทิ้งนะครับ ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ เล่าให้ฟังว่าแซงบอกให้เจาะถังน้ำมันแต่แชร์สองหนึ่งแปดเนี่ยดันเจาะถังไฟฟ้าของเจ้าหนูแดงของผมเจาะผิดถังเลยโดนยิงทิ้ง โอ้โหคือแซงบุญยิ่งบอกว่าให้เจาะถังน้ำมันแต่ไอแชร์สองหนึ่งแปดเนี่ยเผลอไปเจาะถังไฟฟ้าโอ้โหแค่เจาะผิดแค่นี้นี่คือโดนยิงทิ้งเลยนะคะผมซึ่งน้องชายของเขาเนี่ยก็เสียใจมากๆนะคะผมความจริงก็ถูกเปิดเผยนะคะผมพวกเราก็เข้าใจแล้วว่า ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ กับแชร์สองหนึ่งแปดเป็นคนดีแต่โดนบังคับจากแซงบุญยิ่งนะคะผมแล้วแล้วภูมิก็ถามว่าเอาไปฝังไว้ที่ไหน ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ ก็ขับรถไปที่ที่ฝังพี่ชายเขานะครับผมซึ่งที่ฝังพี่ชายเขานะครับผม ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าแสงบุญยิ่งเนี่ยไม่ทำสัญลักษณ์เลยว่ามีคนตายที่นี่นะคะผมเหมือนกับว่าไม่อยากให้ใครรู้แต่ที่ ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ รู้ก็เพราะว่าแอบยืนดูอยู่หลังต้นไม้แบบเก็บอาการไว้ แล้วเขาบอกว่า ดี ยู เค หนึ่งสามห้าสี่ ชื่อมาร์คแชร์สองหนึ่งแปดชื่อมิกครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะมาร์คนะครับผมมาที่บ้านเรา แล้วพิมพ์ในแชทรัวๆว่าช่วยด้วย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 อย่างนี้นะครับผมเราก็งงว่ามาร์คเป็นอะไรนะครับผมมาพิมพ์ว่าช่วยด้วยแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับเราก็ให้มาร์คเข้ามาในบ้านก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ถามมาร์คว่าเป็นอะไรครับมาร์คก็ตอบว่าแซงบุญยิ่งเนี่ยจะไล่มาฆ่ามาร์คนะครับจะไล่มายิงมาร์คนะครับผม โอ้โหพวกเราตอนนั้นตกใจเลยนะครับผมมาร์คบอกว่าเขาหนีมาจากบุ๊คเฮเว่นนะหนีไอ้แซงอะ มาจากบุ๊คเฮเว่นนะครับมาใน map driving empire หลังจากนั้นภูมิบอกว่าใจเย็นๆแล้วให้ไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าหลังจากนั้นผมเห็นว่าแซงบุญยิ่งเนี่ยอยู่หน้าบ้านพอดี โอ้โหขับมาที่หน้าบ้านเลยเลยครับผมเพราะว่าจะตามมาฆ่าไอ้แซงไอ้จะตามแซงเนี่ยจะตามมาฆ่าเจ้ามาร์คนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมมาบุกถึงหน้าบ้านเราเลยนะ พวกเราจึงบอกว่าเดี๋ยวพวกเราไปเคลียร์เอง เดี๋ยวพวกเราไปเคลียร์เองนะครับผมบอกว่าให้มาร์คอยู่หลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าต่อไปนะครับผม ให้แอบไว้ข้างบนนะครับ ให้แอบข้างบนไว้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็บอกว่ามาที่บ้านเราทำไม แสงบุญยิ่งก็บอกว่าจะตามมาฆ่ามาร์ค พวกเราก็ปิดทางไม่ให้เข้าบ้าน แต่หลังจากนั้น มาร์คก็เดินลงบันไดมาอยู่หน้าประตู พอแสงบุญยิ่งเห็นอย่างนั้น ก็วิ่งกระโจนเข้าไปที่หน้าประตูบ้าน เพื่อจะยิงมาร์คทิ้ง พวกเราจึงรีบเข้าไปห้าม ทั้งคู่ก็ด่ากันยับเลยครับผม แสงบุญยิ่งก็บอกว่า แสงบุญยิ่งก็บอกเหมือนแสงบุญยิ่งรู้แล้วนะคะผมว่า มาร์คเนี่ย เป็นคนดี แล้วเผลอไปบอกความจริงนะคะผมไปเผลอมาบอกความจริงกับเราว่า มาร์คเป็นคนดีนะคะผม แสงบุญยิ่งเลยไม่พอใจก็เลยจะยิงมันทิ้งเลยนะคะผมโอ้โห โหดร้ายมากครับผมแสงบุญยิ่ง โอเคนะคะผมต่อไปนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะคะผมพอด่ากันไปด่ากันมานะคะผมแสงเอ่อมาร์คมาร์คนะคะผมกับแสงบุญยิ่งเนี่ยก็ด่ากันไปด่ากันมานะคะผม อืมก็ด่ากันไปด่ากันมาเลยนะคะผม ก็ด่ากันยับนะครับผม ทั้งมาร์คทั้งแสงนะครับด่ากันไปด่ากันมามาร์คก็พูดอยู่คำนึงว่าไปกินข้าวแดงในคุกไป ซึ่งทำให้ผมกับภูมิเนี่ยงงมากเลย ภูมิก็เองเช่นกันนะครับ ก็งงเหมือนกัน แล้วมาร์คก็เปิดประตูแล้วเปิดเผยตัวเองว่าเขาคือตำรวจโอ้ นี่มันพีคสุดๆครับ หลังจากนั้นมาร์คก็เปิดประตูมาแล้วล็อกกุญแจมือแสงบุญยิ่งจับใส่รถไปสถานีตำรวจรวดรวดโอ้โหหลังจากนั้นนะคะผม มาร์คก็พาแสงบุญยิ่งนะครับ มาที่แท่นประหารคือคดีนี้นะครับ ต้องพาต้องประหารนะครับผมมาร์คพูดแบบนี้ทำไมนะครับผมที่ต้องประหารก็เพราะว่าทั้งฆ่าพี่ชายของมาร์คนะครับผมมาร์คก็เลยต้องประหาร แล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยนะครับผมแสงบุญยิ่งเนี่ยมาร์คก็เลยเอามีดแทงหัวแสงบุญยิ่ง และแสงบุญยิ่งนะครับผมก็ตายในที่สุด เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Traffic the Night ด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะครับผมมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน subscribe ไปด้วยกันนะครับผมขอทุกคนกระทืบไลค์ด้วยกันนะครับผมแล้วเราจะเจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ